สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารคดีบ้านนาก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับดังอีกเช่นเคยนะครับกับช่องสารคดีบ้านนานะครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับจะเอาต้น เศรษฐีก้านป่องนะครับหรือว่าบางท่านก็เรียก แก้มป่องนะครับเศรษฐีแก้มป่องนะแต่ผมเรียกเศรษฐีก้านป่องนะครับเพราะว่าลักษณะก้านเขาจะเป็นอวบๆป่องๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นฟิโลเด้อเป็นตระกูลฟิโลนะครับพี่ๆท่านผู้ชมนะครับ ฟอร์มสวยมากเลยนะครับนี่ ก้านเขาอวบนะครับ รู้ไหมมันเหมือนอะไรครับท่านผู้ชม ผม เห็นแวบแรกมันเหมือนผักตบชวามากเลยนะครับตัวนี้ เศรษฐีก้านป่องตัวนี้เป็นตระกูลฟิโลนะครับ อันนี้ก็ เลี้ยงง่ายๆเหมือนฟิโลทั่วไปนะครับก็แดดรำไรนะครับวัสดุปลูกก็เป็นกาบมะพร้าวสับ ผสมกับ ดินใบก้ามปูดินปลูก ทั่วไปนะครับดินปลูกที่ซื้อตามร้านเกษตรร้านต้นไม้ทั่วไปก็ได้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมใช้เป็นดิน ที่ซื้อนะครับซื้อในร้านต้นไม้ทั่วไปแล้วก็เอามาผสมกับใบก้ามปูอีกต่างหากนะครับเพิ่มใบก้ามปูแล้วก็ กาบมะพร้าวสับนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เลี้ยงในแดดรำไรนะครับรดน้ำวันละครั้งก็พอนะครับสามารถสังเกตดินได้นะครับถ้า เขาแห้งนะครับดินแห้งก็สามารถรดน้ำได้นะครับ วันละครั้งนะครับแต่ถ้าหน้าฝนก็ถ้าฝนตกโดนก็ไม่ต้องรดก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็เลี้ยงง่ายโตไวนะครับสำหรับเศรษฐี แก้มป่องก้านป่องตัวนี้อันนี้เป็นฟอร์มเล็กนะครับฟอร์มเล็กๆเขาก็จะประมาณนี้ ฟอร์มใหญ่เขาก็ประมาณนี้เลยนะครับใบใหญ่มาก ใบใหญ่มากเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ หน่อกำลังมาเลยนะครับยอดกำลังมาไม่ใช่หน่อ ยอดนะครับยอดใหม่กำลังมาเลย ตัวนี้คือยอดใหม่ ตัวนี้คือยอดใหม่ ใบแต่ละใบก็ใหญ่มากนะครับ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะครับ อันนี้ฝ่ามือ1ฝ่ามือผม ประมาณ2ฝ่ามือนะครับ ใบใหญ่ๆนะครับอันนี้อยู่ มุมเดียวกันกับ พี่ๆ พินนาคพี่ๆใบเลื่อยนะครับก็แล้วก็ ตัวนี้น่าจะเป็นออริกอซัมนะครับ แถมยังมี พี่เสน่ห์จันทร์ด้วยนะครับเสน่ห์จันทร์โกเมนด้วยนะครับด้านหลังก็จะเป็นบุษราคัมนะครับท่านผู้ชม วันนี้พามาชมน้องก้านป่องนะครับท่านใดยังไม่มีนะครับที่บ้านก็ตั้งหามาปลูกแล้วเด้อถ้าใครสะสมฟิโลอยู่นะครับ ต้องมีฟิโลตัวนี้นะครับ เจ้าฟิโลแก้มป่องก้านป่องตัวนี้นะครับท่านผู้ชม สวยมากเลยนะครับวันนี้ คล้ายๆแบบ ผักตบมากเลยนะครับ แต่ จะใหญ่กว่านะครับ ก้านใหญ่กว่า อวบน้ำนะครับอวบน้ำ ใหญ่มากนะครับก้านแล้วก็ใบเขาใหญ่มาก ลักษณะใบจะเป็น เรียวๆนะครับท่านผู้ชม ใบเรียวๆ แต่ตรงนี้เขาจะ อวบๆนิดนึงนะครับ ตรงก้านใบก็ป่องๆเหมือนชื่อเขานั่นแหละครับ ป่องๆอวบๆนะครับ เหมือนชื่อเขาเลยเศรษฐี ก้านป่องก้านเขาก็จะป่องๆ <laughs> อันนี้รากนะครับราก ตรงนี้คือรากของเขานะครับกำลัง เลื้อยขึ้นมานะครับ เลื้อยออกมานะครับจากลำต้นแล้วก็ออก มา สู่ภายนอกเตรียมจะลงดินนะครับ เพื่อหาอาหารเลี้ยงต้นของเขานั่นเอง ก็จะประมาณนี้นะครับพาท่านผู้ชมนะครับมาชม เจ้าเศรษฐีก้านป่องต้นนี้ ท่านใดที่ยังไม่มี ปลูกนะครับท่านใดที่สะสมฟิโลนะครับ ขาดไม่ได้เลยเด้อตัวนี้ต้องมีนะครับท่านผู้ชม <laughs> เพราะว่ามันสวยมากนะครับ อยากให้เลี้ยงอยากให้เลี้ยงเพราะว่ามันสวยมาก ฟอร์มผมว่าน่าจะใหญ่ขึ้นได้กว่านี้นะครับท่านผู้ชมครับน่าจะใหญ่กว่านี้อีก ก็ประมาณนี้นะครับพามาชมนะครับสำหรับ เจ้าเศรษฐีก้านป่องนะครับ ก็ ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพี่ๆท่านผู้ชมครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็จะรีวิว ต้นแปลกๆใหม่ๆให้ชมเรื่อยๆนะครับ อาจจะมีเก่าบ้างนะครับก็ จะถ่ายให้ชมเหมือนเดิมนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ